อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา
โอโม่พลัสแอนตี้แบคขจัดเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เสื้อขาว ขาวสะอาดได้อย่างแท้จริง
กลับมาอยู่กันในช่วงที่สองแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของเดีย แต่ว่าไหนๆเห็นแอมหายไปนานยกให้แอมแล้วกันอะ
ได้เลยนะฮะ
ว่าไงคะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลของวันแม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าอ้อมกอดของคุณแม่เนี่ยสำคัญนะครับ แต่ว่า
อืม
ต้องบอกสักนิดหนึ่งว่าอ้อมกอดของคุณแม่นั้นเนี่ยนะครับเป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น และจะไม่ทำร้ายลูกจริงหรือเปล่า
จริงไหมอ่ะ
เออ
เพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
ช่วงนี้นะครับลูกๆเนี่ยนะฮะอยู่ในช่วงของเทศกาลวันแม่ก็ต้องเตรียมหาของขวัญนะครับผมเพื่อจะไปให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
เคยคิดเลย ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยนะครับเขาจะเข้ามากอดลูกเคยสังเกตหรือเปล่าว่าเสื้อผ้าเนี่ยมีแบคทีเรียหรือเปล่า
เอ
โอ้
อ งั้นเอางี้ดีกว่า
เอ อ
เรามาเตือนคุณแม่กันดีกว่านะคะ เตือนนิดนึงค่ะสำหรับโดยเฉพาะคุณแม่ที่มีลูกน้อย
ครับ
คือการกอดลูกการสัมผัสลูกนั้นเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นการแสดงความรักอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าต้องระวังเรื่องเสื้อผ้ากันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเสื้อผ้าของเราอาจจะมีพวกเชื้อโรคเนี่ยติดอยู่กับเสื้อผ้า แล้วการที่ไปสัมผัสกับลูกน้อย ลูกน้อยเราภูมิคุ้มกันยังน้อยอยู่
ครับ
ค่ะ
ยังน้อยตามอายุของเขานั่นแหละนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเข้าไปสัมผัสเขาก็ต้องดูดีๆว่าเสื้อผ้าของเราสะอาดจริงหรือเปล่า
อื
ใช่นะคะ ก็อย่างที่แอมบอกเลยเนาะว่าเจ้าเชื้อโรคที่ว่าเนี่ยก็คือจากแม่ที่
มครับ นะฮะ
ค่ะ
แบบบนเสื้อผ้าแม่แล้วก็พอกอดลูกน้อยปั๊บเชื้อโรคก็เลยไปสู่ลูกน้อยด้วย
ครับผม
ค่ะ
ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ เราก็ได้มาจากคุณหมอนะคะ คุณหมอก้องค่ะ ร้อยโทนายแพทย์สรวิทย์สุบุญนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาบอกเอาไว้นะคะว่าเสื้อผ้าที่เราสวมใส่อาจจะเป็นบ้านที่มองไม่เห็นของเชื้อโรคและก็แบคทีเรีย
โอ
ทำไมต้องหันไปทางแอ้มด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ต้องเน้นย้ำเน้นย้ำ
เป็นเชื้อโรค
มา
เชื้อ
ค่ะ
อ๋อ
โรค
เรามาแลกแลคโตบาซิลลัสกันดีกว่า
ว้าย
อย่าเพิ่ง
อ๋อเหรอ
น่ากลัวละ
อ้าวเหรอฮะ
กวาง
เออ
ก็ยังมีข้อแนะนำค่ะฝาก
อืม
ยังไงฮะ
ท่านผู้ชมเลยนะคะการเลือกผงซักฟอกเนี่ยต้องมีตัวนี้อยู่เลยนะคะ
ครับ
นี่เลยค่ะ Active Oxygen ค่ะ เพราะว่าจะช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสะอาดนะคะ
อื
แล้วก็ยังปราศจากเชื้อโรคด้วยค่ะ
ม ครับผมและที่สำคัญยังไม่ทิ้งสารตกค้างไว้แน่นอนใช่ไหม
อืม
ใช่
ครับผม คราวนี้ล่ะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็สามารถมอบอ้อมกอดที่อบอุ่น แล้วก็ปลอดภัยให้กับลูกๆคุณได้แล้วครับ
นี่โอ้
ค่ะ
โอ
จบสวยมาก
นี่
้
วันแม่เขาซื้อเสื้อให้แม่ด้วยแหละ
อืม อ่าแล้วไม่ซื้อเสื้อให้พี่บ้างเหรอ
เออ
ไม่ใช่แม่เขา
ไม่ใช่แม่เออ
อ๋อเหรอ
แต่เขาซักให้แม่แล้วสะอาดแน่นอน
ง่าย
เอ
นี
แน่
่
อ นะฮะ
เอออ่ะ ไหนๆเนี่ยนะคะ ปีนี้เนี่ยวันแม่ตรงกับวันหยุดยาว สามวันรวดนะคะ
ครับผม